สวัสดีครับ อ่าก็มาคุยกันถึงเรื่องงานซ่อมนาฬิกา นะครับอ่ะก็เรามีเคสแปลกๆเราก็มาคุยกัน อ่ะเคสนี้ก็ลูกค้าส่งมานะครับ ด้วยอาการที่แปลกๆอ่าลูกค้าประสบอุบัติเหตุ ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ล้มนี่แหละ เสร็จแล้วคิดว่านะฮะหน้ากระจกคงจะเป็นรอยไปหมด ครับก็ไปหาช่างนะฮะเราเคยแต่ ได้ยินคำว่าโชคสองชั้น อ่าลูกค้าคนนี้ก็โชคร้ายสองชั้นนั่นแหละ นะครับอ่าหลายชั้นเลยบอกให้เลยว่าหลายชั้นคือ เอาตอนเครื่องเครื่องเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยฮะผมไม่รู้เลยว่าเครื่องเป็นยังไงอะไรเพราะว่าผมไม่เห็น อ่าแต่เอาที่ผมเห็นต้นที่แน่ๆเลยก็แล้วกันนะฮะ อ่าก็มีการเปลี่ยนกระจกกันนะครับสังเกตนะครับกระจกเนี่ยต่ำกว่า ความเป็นจริงอย่างนี้ต่ำเลยแหละเรียกว่าเวลาลูบปั๊บจะรู้สึกเลยว่า อ่ามันตกจากขอบ bezel ลงไปมันเตี้ยกว่าขอบ bezel อ่าก็คือกระจกผิดรุ่นนะฮะจุดแรก จุดที่สองให้สังเกตนะครับเห็นรอยหลุดไหมฮะ รอยหลุดเนี่ยตรงเลขสี่ เวลารถล้มไม่ไม่สามารถทำให้ สีหลุดนะครับสีหลุดได้สองกรณีคือหนึ่ง น้ำเข้ามันจะล่อนออกมาเป็นแผ่นสองมือคนนี่แหละ ก็อาจจะไปขูดหรืออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ จุดที่สาม ก็คือแท่งที่เทียมหาย ช่างที่ซ่อมเนี่ยเปิดออกมาเห็นอะไรกิ้งไปกิ้งมาก็คงเททิ้งนั่นแหละ จุดที่สี่เข็ม เข็มอยู่ดีๆก็ขาดไปอ่าเข็มขาดก็ได้สองกรณีนะครับ ก็คือน้ำอ่าอย่าคิดว่าน้ำถ้าน้ำกัดจนเข็มขาดเนี่ยหน้าจอไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นฟันธงได้เลยว่าเข็มตัวนี้ขาดเพราะมือช่างนี้แหละ อ่าก็สองเด้งนะครับก็นอกจากซ่อมเสร็จแล้วยัง ทำส่วนอื่นเสียแล้วก็ นิ่ง นะครับไม่มีการรับผิดชอบใดๆก็ เหมือนเดิมปัดปัญหาให้พ้นตัวก็ส่งส่งให้ลูกค้าไป อ่าอันนี้ก็ งานงานไม่ได้ยากนะฮะงานไม่ได้ยากถ้ามีอะไรเนี่ยไม่ยากเลย แต่ว่าสีเหล่านี้เนี่ยมันไม่มีอะไรมันก็เลยต้องใช้วิธีซ่อมแทนแทนการเปลี่ยนส่วนแท่งที่เทียมนี่ก็ทำได้นะครับมีอะไร เข็มก็ทำได้มีอะไรกระจกก็ทำได้มีอะไรแต่ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเช็คดูถ้าเผื่อว่าขนาดของกระจกเนี่ยคือเส้นรอบวงมันใช้ได้ กระจกตัวนี้ก็ยังใช้ต่อไปได้จะอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ นะครับเพียงแค่มองแล้วมันก็อาจจะเวลาลูบแล้วมันก็ขัดตานิดหน่อย อ่าก็ไม่เป็นไรเอาไว้มันเป็นรอยเยอะๆแล้วค่อยเปลี่ยนทีเดียวก็ได้ อ่าไม่ต้องรีบ นะครับ อ่า ส่วนอื่นก็ปกตินะฮะ อ่า เดี๋ยวจะทำให้สวยเลยนะครับ รับปากลูกค้าแล้วว่าจะทำให้สวยก็คือสีด้วย อ่า ทำแถมสีให้ด้วย สีขอบ bezel สีเข็มนะครับ หลังจากเปลี่ยนเข็มแล้วก็ต้องทำสีด้วย อ่า ติดที่เทียมแล้วก็ทำสีหน้าปัด อ่ะ ก็เดี๋ยวรอเสร็จนะครับ เราจะเช็คอย่างอื่นให้ด้วยนะฮะ คือเช็คถ่าน เช็คระบบกันน้ำแล้วก็ test ให้นะครับ ถ้ามันไม่ได้ มันไม่ผ่านเรื่องระบบกันน้ำก็จะทำให้ด้วย อ่า ก็เดี๋ยวพบกันนะครับ ตอนเสร็จแล้วว่าหน้าตาจะหล่อเหลาขนาดไหน เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยฮะ อ่า การซ่อมนะครับ ก็คือเข็มเนี่ยใส่อันใหม่ แล้วก็ทำสีให้ใหม่หมดนะครับ กระจกก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ กระจกเก่าเนี่ยใช้ไม่ได้ บางแล้วมันยังขนาดเนี่ยไม่คิดว่าไม่ไม่ได้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรนะฮะ คือหน้าเนี่ยก็จะมีรอยซ่อมนิดหนึ่งสีดำ คือผมไม่สามารถจะหาสีให้มันเก่าได้เท่ากับสีหน้าปัดเดิมได้ อ่า ถ้าจะให้สวยสมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็ต้องค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มก็คือเปลี่ยนหน้าปัดนะ แต่ตอนนี้คือใช้ซ่อมครับ แล้ววันหลังอยากจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเปลี่ยนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เทสระบบกันน้ำแล้วที่เหลือก็ <coughs> ถ้าน้ำเข้าก็หาจุด หาจุดซีล ซีลที่มันเสียเท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรนะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรือนนี้ก็รอเทสอย่างเดียวแล้วก็ส่งคืน เรื่องลูมินอกไว้ใจผมได้ สวัสดีครับ